สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ
ตามตัวเลขแนวทาง10ล่าง
10ล่างค่ะ ตามนัดค่ะ
งวดประจำวันที่
ที่ 16 2000สองที่16กุมภา2567ค่ะ10ล่างค่ะ10ล่างงวดก่อนไปที่169กลับไปอยู่ที่6แล้วแต่ว่าไปอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ
ล่าง
อ้าว ทำไมกันนะไม่เพียด10บนจ้ะ
กระดาษดีได้เอามา สมมติไปเริ่มเบิร์ดได้พี่น้อง FC เจอย่างก็ท่านไปซื้อสมุดใหม่อยู่พี่น้อง
10ล่าง
ว่าประหารมันเด็กตัวไหนฮะ
งวด ที่แล้วได้169
169งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เขาที่9
ออกที่09 196ออกที่09ค่ะ งวดก่อนพุ่นเป็นที่169ออก61ถึงอยู่ค่ะ ค่ะเดินดีมากอยู่ค่ะ
แล้วคนหลายคนถามหาอยู่ด้วยพี่น้อง
ค่ะ บางครั้งมันก็จะมาเป็น หลักหน่วยบ้างเขาก็หลุดเขาก็บ่อยากให้มันขึ้นมาหรอกค่ะ เขาก็อยากจับมันไว้หั่นล่ะค่ะ
อยู่เป็นรักไปรักมันดิ
แม่นค่ะ
ห้ามจริง
มันก็จะเป็นของมันอยู่หั่นค่ะ10ล่าง
ห้าม
ท่านไหนมีตัวจับก่อนหรือว่าท่านไหนมีตัวดับเนาะค่ะเนาะ ท่านไหนมีตัวดับค่ะ ก็ ตัดไปก่อนได้ค่ะท่านผู้ชมตัดไปก่อน สำหรับล่างงวดนี้แอดดับไปที่923คิดว่าค่ะบ่ผิดแม่น3ตัวนี้แหละ923แต่ที่แน่ๆคือ9ค่ะ คือ9ดับที่ล่างค่ะ แต่ว่า เลขดับมันเป็นแค่แนวทางค่ะท่านผู้ชม
บ่มีกองฉลากบ่มีดับพี่น้อง
แม่นค่ะอันนี้คือดับในสูตรเขา มันก็อยู่แต่ว่าบางครั้งมันก็บ่อยู่ค่ะท่านผู้ชมเอาที่ความมักดีกว่าค่ะเพราะว่าแอดลงให้ดับ เป็นแค่แนวทางนั่นค่ะ ถ้าเขามักยังไงดับไปก็หยิบไปเลยค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องว่าของใครดับค่ะ เขามักเขาก็หยิบมาเลยค่ะ
ก็ฉลากไม่มีดับครับพี่น้อง FC ทุกท่านบ่มีดอกเลขดับพี่น้อง
แมน
FC ทุกท่านจะแล้วเลขมักบ่มักเท่านั้นล่ะพี่น้อง
กองฉลากไม่มีเลขดับ ค่ะ เพราะว่า แอดดับไปว่าหันอันล่าง ดับอยู่ค่ะ ดับล่าง723มันบ่728อ่ะ จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าผ่านล่างแต่ว่าบนบ่ผ่าน บนมาเลขดับเลยค่ะท่านผู้ชม กอดคอกันมาพร้อมเลยนะ
เต็มๆเลยพี่น้อง
<laughs> เลขดับมันเป็นแค่แนวทางนะค่ะเด้อ ท่านใดว่าชื่นชอบก็ไปหยิบจับมาใส่ค่ะ ท่านใดบ่ชื่นชอบก็บ่ต้องหยับมาใส่ค่ะ เพราะว่าแอดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ
ที่ทุกท่านรูปแบบในทาง
รูปแบบแนวทาง10ล่างค่ะ
อ่า
ท่านใดที่มีตัวจับค่ะท่านผู้ชม
อ่า
มีตัวจับ หรือว่ามีตัวตัด
อ่า
ตัดไปก่อนแอดค่ะ2 วันแอดมาจับคู่ให้ค่ะ
ไปก่อนเลย
ตัดไปก่อนเลยค่ะเพราะว่าแอดอีก2 วันแอดจะมาจับคู่ให้ค่ะ
อ๋อจับคู่ให้
แมน10ล่างงวดนี้ งวดที่ผ่านมาที่196ค่ะกลับมาที่09ค่ะ
อ่า อ่า
งวดถัดไปพ่นมาที่169 ออกมาที่61ค่ะ
อืม
กับผ่านทั้งสองงวดค่ะท่านผู้ชม
อืม
งวดนี้ เขาก็มาลุ้นกันค่ะว่า มันเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ อันไหนมีตัวดับตัวตัดนะคะตัดไปก่อนเลยค่ะ ตัดได้ค่ะ อันนี้การตัดนี่ขึ้นอยู่กับ FC ทุกท่านที่จะตัดสินใจ ว่าจะเอาตัวไหนออกค่ะ
อืม
ถึงว่าแอดเอามาเต็มสูตรค่ะ <laughs> เอามาเต็มสูตรเพราะว่ามันมี4ตัว มันมี4ตัวแอดเอาออกตัวนึงแล้วค่ะ จะเหลืออยู่3ตัวค่ะ งวดนี้ จะมี2ตัวตัวที่3แอดจะกันไว้เฉยๆค่ะ เพราะว่า มันเป็นตัวดับของเขา
อืม
ดับในสูตรซื่อๆค่ะ ท่านใดมากกันหยิบจับได้คือเก่าค่ะ เพราะว่าเลขดับมันเป็นแค่แนวทางค่ะ
รับในสูตร
มาลง ดู ตัวเลขเขา
มีตัวเลขครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ นี่พี่น้อง
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ
อ่า
10ล่างค่ะ
อืม
มาที่1 6 1กับ6ค่ะ9นี่ มันเป็นเลขดับในสูตรแต่ว่าแอดกันไว้แค่ว่า6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันเฉยๆค่ะ แต่ว่าตามสูตรนี่
อืม
คือ9ดับค่ะ
อืม
หยิบจับได้เหมือนเดิมค่ะ1 6 1 6 กันที่ 9
169 เอาคืองวดก่อนแต่พี่น้อง
นี่งวดที่3ไปแล้วจ้ะชุดนี้ค่ะ เพราะว่า
วันนี้น้ำมันนี่เหรอเจ๊
แมน เพราะว่าแนวทางของเรามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะวนกันอยู่นี่ค่ะ
งวดแรกเด็ก916
916
งวดสองได้619งวดนี้มัน169พี่น้อง FC
สิวนกันนี่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ไปใส่แล้วครับพี่น้องมันก็จะบอกตัวเก่าพี่น้อง
แมนก็แล้วแต่ว่าแต่ว่าที่เด่นที่ใด เด่นที่หนึ่งค่ะ แอดเด่นที่หนึ่ง นี่ตัวเด่นปากกากับเหมือนพ่อปากกา เด่นที่หนึ่งค่ะ
เรียนที่หนึ่ง
แอดเด่นที่หนึ่ง
อ๋อ
สมมติจำได้ว่าจำได้ค่ะ ท่านมักตัวใดมักไปใดมัก15 16 14เอาจับไปค่ะ
หาตัวมาใส่เจ๊
มัก61 67จับไปค่ะ
หาตัวมาใส่เจ๊
แมน ส่วนเก้านี่ใครชอบจะค่อยหยิบจับขึ้นมาค่ะเพราะว่าแอดกันไปที่6ค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แมนค่ะ
แต่ซ้ำว่าเหลือจะหนึ่ง หนึ่งกับหกกับเก้า
แมน ตัวไหนที่เขามักเขาชอบที่มันเป็นเก้าเขาก็ต้องกัน6ไว้ค่ะเอาตัวที่เขาชอบเลยค่ะติดจับมาเพราะแม่นเขากันทุกตัวเด้ กันทุกตัวไปบ่ไหวค่ะ10ล่าง งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567มาที่16กันที่9ค่ะ16กันที่9ค่ะ
16 ขอนที่เก้า
สำหรับ10 ล่างค่ะ แมน
เม็ดเดียวแขนแขนได้พี่น้องบ่หลายตัว
เน้นไปที่1ค่ะเน้นไปที่1มักอย่างมัก1วาเลนไทน์บอกกับ14ค่ะ ก็แล้วแต่ผู้มัก1เนาะค่ะเนาะ
จับไปใส่
12 13 14จับไปก่อนอีก2วันแอดจะเอาคู่มาให้ค่ะ
แล้วผู้ใดมาเจ็ดก็จับใส่เจ็ดผู้ใดมาอิหยังก็จับใส่อันนั้นพี่น้อง
แมน แมนค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆคือจะเป็นหลักหนึ่งไว้ให้
แมน
ผู้ใดว่าถ้าว่ามีตัวตัดก็ตัดไปก่อน
แมน ผู้ใดมีอันเลขในใจตัดดับเอาอันนี้ตัดเองเลยค่ะท่านผู้ชมตัดเองเลย
สอง สองเสมอจะเองว่าตัดทำไม
แมน บางครั้งเขาอาจจะจับคู่ มันอาจจะไม่ถูกค่ะ
อ่า
แต่ว่าหลักมันมาถูก ก็ให้พิจารณาเบิ่งค่ะว่าจับเองได้ค่ะ จับเองได้ค่ะ
เพราะว่างวดว่าจะเขาหกกอดข้อกันมาหลักมันเลย61เลย
แมน งวดก่อนๆพ่นกอดคอกันมามันที่169กอดคอกันมาที่1661ค่ะ
อ่า อืม
งวดที่2มาที่196มันออกที่09ค่ะผ่าน
อืม
งวดนี้ เป็นงวดที่3ของปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ของปี
ของปีค่ะ
เพราะว่า
งวดที่3 ของปี
ปีปีหนึ่งเขาก็นับเป็นงวดเป็นงวดไปเนาะ
แมน เพราะว่าแนวทางล่างมันมาสิมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
วนกันนี่นี่แหละค่ะ
ช่วงเวลานี้จับจุดพัฒนาต่อที่
ค่ะ มันจะมีอยู่4ตัวค่ะท่านผู้ชมมันจะมี1698 1698มันทั้งตัวทั้งหมดมี4ตัว
อืม
แอดตัด8ออก
อืม
มันจะเหลือ169ค่ะ
อืม เหลืออยู่169
แมน
ก็ได้มาได้พี่น้องไปพิจารณาเอา
แมน ท่านใดชื่นชอบตัวใดหยิบจับได้ค่ะ
ฝากไปเป็นแนวทางสนามพี่น้อง FC
แมนแอดนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ
ล่าง
ล่าง10ล่างค่ะ
วันนี้รับหาล้านไปใส่รับหาล้านขึ้นมิดครับ
รับหาล้านงวดนี้คุยกับเราอยู่ค่ะ คุยกับเราอยู่บ่เกินอีก2 วันถ้าเราสิให้บ่เกินอีก2 วัน
เขาก็ถามหารับหาล้านอยู่ด้วยเนาะ
แม่นค่ะมันก็ถามหาอยู่
เพราะ มันเคยกอดข้อกันมากครับมันคือเอาไงว่าแค่จับคู่ใส่กันไปหลังก็10ล่างมันบ่
แม่น มันก็เคยกอดคอกันมามันก็มันหลุดวางไปปลายปีนี่แหละค่ะ
เพราะว่าช่วงเอาง่ายๆว่าสูตรเพิ่นบ่ทันคงที่บ่เนาะเพราะว่ามันเป็นปีใหม่เนาะ
ค่ะ มันปีใหม่มันต้องไปจับตัวใหม่ขึ้นมาค่ะท่านผู้ชม
จับตัวใหม่
สำหรับของแอดนี่1698มันจะมี4ตัวค่ะ
ตัดออกไปแล้ว8
ตัด8ออกเหลือ169ค่ะ
แคปหน้าจอพี่น้องอย่าชื่อทุกท่านครับแคปหน้าจอไว้รูปแบบแนวทาง10ล่างงวดวันที่16
ค่ะ
กุมภาพันธ์ 2567
แมน 67
ครับพี่น้อง FC มี1มี6มี9
มี1มี6มี9 9ตัวน้อยๆให้กันเฉยๆค่ะ
จะว่า เอาไงไม่สิมี1กับ6โอ้กอดข้อกันมาอีกซะเนาะพี่น้องเอ้ย
แมน แอดเน้นไปที่1ค่ะ แอดเน้นไปที่1ค่ะ
อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน
แต่ว่าท่านผู้ชมนี่มักที่6ก็ได้ค่ะเพราะเป็นอย่าง อีก2 วันเดี๋ยวแอดมาเอาคู่มาให้ค่ะ
จอแบบต้องพูดมาให้
ค่ะ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่าน
ค่ะ
บ่มีหยังหลายหน่อยเสียจากกำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์
แม่นค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดอย่างจริงๆเหมือนในพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากทางทีมงานครับพี่น้องผมก็จะเอียง
ค่ะ
แต่สมควรแก่เวลาครับพี่น้อง FC ทุกท่านสิได้ล่าลง
แม่นค่ะ
สวัสดีไม่ใช่พบกับในคลิปหน้าครับพี่น้องโอ้ยแคปหน้าจออีกฉบับนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ แคปหน้าจอเลย